สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเพาะเห็ดฟางกันนะครับ ผมเตรียมเชื้อเห็ดฟางไว้แล้วนะครับ อันนี้ซื้อมาจาก TikTok นะครับ ใครสนใจเชื้อเห็ดฟางก็กดดูในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือตะกร้าแล้วก็มูลสัตว์นะครับเราใช้วันนี้เราใช้ขี้วัวนะ เราทดลองดูนะ มันสามารถใช้ฟางแล้วก็ขี้วัวก็ได้นะครับ แล้วก็ฟางนะครับ ฟางนี่ ฟางนี้เราแช่น้ำไว้แล้วนะครับ ทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับ เรานำเชื้อที่ได้มาเนี่ย นี่คือเชื้อนะครับที่เดินแล้วนะครับ เราก็ผสมกับมูลสัตว์นะครับ ใส่ลงไป จริงๆแล้วใช้ได้หลายอย่างนะครับ ใช้รำก็ได้ มูลสัตว์ก็ได้ หรือว่าต้น ต้นอะไรนะนึกไม่ออก ผักตบชวานะครับ มีหลายสูตรนะครับผม เรามาดูกันนะครับ อันนี้เราเราเอาเชื้อเนี่ยนะครับจีบเป็นฝอยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เราดูมาจากช่อง YouTube นะทุกคน เราซื้อมานะครับไม่กี่บาทนะครับ อันนี้เชื้อที่สำเร็จแล้วฮะ แล้วต่อไปเราอาจจะทำเชื้อเองได้นะครับ มันมีวิธีอยู่ เสร็จแล้วเราก็ ขยี้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ก็ใช้ฝ้ายนะครับที่อื่นนะ มันมีพัสดุท้องถิ่นที่ไหนอะไรใครสะดวกก็ใช้อันนั้นนะครับหรือขี้เลื่อยก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ไปอย่างนี้นะ <coughs> ขออภัยความไม่สะดวก นี่นะครับ โอเคนะครับ เราทำได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อันนี้คือการทดลองนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ นี่คืออาหารของเขา จากนั้นเราเอาตะกร้าอีกใบหนึ่งมานะครับ ใส่ฟางลงไป ฟางนี้เราแช่น้ำไว้แล้วนะครับ แนะนำให้เป็นฟางใหม่นะครับ เราแช่น้ำลงไปนะครับ มาดู จากนั้นเราเอาเชื้อที่เรา ผสมกับสารอาหารแล้วนะครับ โรยด้านข้างอย่างนี้นะครับ โรยไว้นะครับ เพราะว่าเห็ดเขาจะงอกตรงด้านข้างๆนะครับชั้นล่างๆนะ เรียบร้อย ส่วนชั้นต่อไปครับ เราก็ใส่ฟางอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่เลยนะ ใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอีกสิบห้าวันเราจะได้กินเห็ดฟางหรือเปล่านะครับ เราทำไปเป็นชั้นๆนะครับ โรยไปด้านข้างแบบนี้นะ นี่นะครับเพื่อนๆทุกคน จากนั้นเราก็ กำลังเพาะเห็ดฟางครับคุณพี่ ได้เชื้อมาแล้วเราทดลองดูว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พี่สาว ตอนนี้พี่สาวเรามาเก็บยางกันนะครับ จากนั้นเราก็โรยไปเรื่อยๆครับ มันเป็นงานที่ง่ายมากๆเลยทุกคน ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ เสร็จแล้วเราก็โรย ฟางอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นนี้เราจะโรยหนาหน่อยนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ โอ้เราเป็นหวัดอีกแล้ว เราแพ้อากาศ จากนั้นเราก็โรยลงไปนะฮะ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เราจะปุ๋ยคอกอึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำฟางมาโปะด้านบนนะฮะ เสร็จไปแล้วนะครับ หนึ่งเข่งนะครับ โอเค จากนั้นเมื่อเสร็จนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่ในถุงดำนะครับ ถุงดำคลุมแล้วก็เจาะรูหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นการ เสร็จกระบวนการนะครับเห็ดฟางของเราเรียบร้อยแล้วทุกคน เรามาคอยดูผลกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะทุกคน เราเจอกันใหม่ครับ